สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมตามตารางโบนัสไทม์นะคะ ซึ่งตารางเนี่ยเราเล่นกันอยู่ที่วันที่ 6 นะคะ วันที่ 6 เนาะ เล่นช่วงประมาณ 8 โมงนะคะ ก็จะมีเกม Fortune กับเกมกาเนชานะคะ เดี๋ยวเราเข้าเว็บนะคะ แล้วก็ไปลองเล่นเกมตามตารางโบนัสนะจ๊ะ อ่ะ ลอง Fortune ดีกว่า มันจะมี 2 เกมให้เราเลือกลองนะคะ มาดูกันว่ามันจะแม่นตามตารางไหมนี่เดี๋ยวเราเอาตารางขึ้นเลยนะ ทุน 200 นะคะ เดี๋ยวลองเล่นกันอยู่ bet 5 บาทนะคะ auto ไปเลย 50 รอบนะคะ พร้อมกดสายฟ้าหรือว่าเทอร์โบนะคะ เราไม่ได้ลอง bet เยอะแล้วก็ไม่ได้มาเครดิตเยอะหรือว่าทุนเยอะเลยนะ ทุนน้อย bet น้อยลองเล่นตามตารางโบนัสไทม์นะคะ กดมาได้หลายรอบแล้วก็เข้าหลายรอบอยู่อาจจะเข้าน้อยบ้างนะคะ ปิดการหมุนเทอร์โบก่อนเนาะ ตอนนี้เครดิตเหลือ 70 บาทจาก 200 นะคะ จะหมดเลยไหม วัวเต้นแล้วนะ วัวกระโดดเต้นแล้ว หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะ โอ้โห ชอบฟีเจอร์ของเกมนี้มาก ตรงหมุนซ้ำจนกว่าจะชนะนี่แหละ ว้าว คูณ 10 โอ้ แตกดีมากนะคะ ใครที่อยากได้ตารางโบนัสไทม์นะคะก็คลิกลิงก์หรือว่าแอด ID Line ไปได้เลย ตารางจะไม่ซ้ำกันนะคะ แล้วก็ได้รับตารางแบบนี้ทุกวันตลอดชีวิตนะ มีตารางให้เล่นเกมเนาะ มีสูตรด้วยนะคะ มีสูตร มีกลุ่ม มีตารางแบบนี้นะคะ ให้เล่นตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็มีตารางให้ทุกวันตลอดเลยนะคะ สนใจก็คลิกลิงก์ไลน์หรือแอด ID Line มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ